ดีครับ พี่น้องที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้านทุกท่าน เปิดมีภารกิจกันหลายคนนะครับเพิ่งกลับมาก็เป็นห่วงเวทีว่าพี่น้องจะรอกันนาน แต่คงจะสนุกแล้วล่ะครับเพราะว่ามีดนตรีกล่อมหลายชั่วโมงเลยใช่ไหม พอมีดนตรีแล้วลืมพวกผมเลยใช่ไหมครับ ก็ไม่ลืมกันนะจะเจอหน้ากันทุกวี่ทุกวัน นอกจากวันไหนมีภารกิจติดภาระด่วน ก็อาจจะมาไม่ได้เดี๋ยวมีพี่อมร ขึ้นมาพูดจาปราศัยกับพี่น้องที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้าน ก็สถานการณ์ทางการเมืองอย่างที่เราเห็นแล้วครับทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ ทั้งการปะทะกันระหว่างชายแดนมันก็มีมาปะปนกันอยู่ อยู่ที่พี่น้องประชาชน จะต้อง ติดตามสถานการณ์ อย่าให้หลุดสายตาเป็นอันขาดครับ เพราะบางสิ่งบางอย่างมันมีเฟกนิวมันมีข่าวหลอกข่าวลวง โกหกมดเท็จสารพัดสารพัน โดยเฉพาะกัมพูชาหลอกทั้งวันหลอกทั้งคืนหลอกทั้งปีและจะหลอกทั้งชาติครับพี่น้อง คือสิ่งที่กัมพูชาเขาทำแบบนั้นน่ะเขาไม่ต้องการจะมาหลอกคนไทยนะครับ ผู้นำของเขา เขามีลูกสาวคุมสื่อในประเทศ วันนี้สงครามระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ย ที่เขาต้องการให้เกิดเนี่ยเกิดความรักชาติ และเกิดแรงสนับสนุนผู้นำ ของเขาที่ตกลงเป็นลำดับในกระแสความนิยม ดังนั้นกัมพูชาเนี่ยแกต้องใช้โอกาส หลอกลวงพี่น้องประชาชนในประเทศ แต่ข่าวที่หลอกมันก็หลุดมาในฝั่งไทยครับพี่น้อง อย่างเช่นเมื่อเช้านี้ มีทหารกัมพูชาเขาลาก ไอ้ลวด เขาเรียกลวดอะไรนะ ภาคสนามอ่ะลวดสนามอ่ะที่เขากันเป็นรั้ว แม่ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาง่าย ทหารกัมพูชาเขาลากเขาถ่ายคลิป แล้วผู้นำประเทศเขาพร้อมๆกับข่าวเขาก็ปุ๊บถ่ายไปว่านี่ไงทหารกัมพูชา เข้มแข็งทหารไทยตั้งลวดหนาม กันไว้ทหารกัมพูชาเก่งกว่ากระชากลวดหนามกลับมาได้เป็นที่เรียบร้อย กัมพูชาเขาก็หลอกอย่างนั้น มีหนำซ้ำยังชักธง ซึ่งไม่ใช่ธงชาติไทยแต่พยายามทำสีให้เหมือนธงชาติไทย ชักลงมาจากเสานะครับ เขาก็ชักธงชาติไทยเนี่ยที่ดูเหมือนธงชาติไทยใช้ทหารกัมพูชา ชักธงชาติไทยธงชาติไทยก็มาก็ถ่ายคลิป ไอ้ข่าวลูกสาวของผู้นำประเทศเขาก็ไปออกข่าวในประเทศนี่ไงที่ประเทศไทย เขาว่ายึดได้แล้วเห็นไหมเราก็ยึดคืนเรียบร้อยธงเราเอาธงเขาลงเอาธงเราขึ้น ทำกันอย่างนี้ครับหลอกพี่น้องประชาชนในประเทศเขา แต่บางเรื่องบางราวมันก็หลุดออกมา อย่าง สารเพียงตาอ้อมาลีสารเพียงตา ที่เป็นโฆษกของกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา พยายามพูดปดพูดเท็จ ตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วเขาก็บอกไปกับ ประชาชนของประเทศกัมพูชา แต่สิ่งที่เขาหลอกไปมันก็เป็นข่าวออกไปนอกประเทศ ทำให้ข่าวทุกอย่างเนี่ยมันกลายเป็นข่าวสารระดับโลก ดังนั้นทุกประเทศในโลกณเวลานี้เนี่ย เขาก็ย่อมรู้เขาก็ย่อมเห็นแล้วครับ ว่าประเทศกัมพูชามีแต่ข่าวเท็จ วันก่อนผมเห็นข่าว ฝั่งกัมพูชาเนี่ย เขาเอา ทูตานุทูตทหาร ของหลายๆประเทศเนี่ย ไปดู สถานที่ ที่เขาบอกว่านี่แหละ เป็นผลเสียหายของการยิงระเบิดของฝั่งไทย ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมัน หรือน่าจะเป็นวัดด้วยมั้งถ้าผมมองไม่ผิดเห็นมีพระอยู่ แล้วพี่น้องครับ ระเบิดของฝั่งไทยมันลงปั๊บ หลังคาแค่รั่วนิดเดียวครับ กระเบื้องปลิวไปไม่กี่แผ่น โครงสร้างเหล็กไม่รู้เยี่ยวอะไรมันแข็งแรงเอาจังเลยครับ ทนทานระเบิดได้ยังอยู่ครบ ข้างๆไม่เป็นอะไร เห็นไหมครับ แล้วก็ปั๊มน้ำมันเนี่ยถ้าเราดูไปแล้วไอ้ปั๊มนี่มันน่าจะร้างมาหลายปีแล้ว แล้วโพล่งลงมา เราก็เห็นก็เป็นรูเล็กๆแล้วก็ กระเบื้องปลิว 2-3 แผ่นหรือกี่ห้าแผ่นมันไม่เหมือนกับโดนระเบิด แล้วสิ่งสำคัญ ที่ผมเห็นเนี่ย ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาเอาทูตทหาร หลายประเทศครับ ไปดูลูกระเบิด เขาบอกว่านี่เป็นลูกระเบิดจาก F-16 ของฝั่งไทยยิงไปตกแต่ไม่ระเบิด พี่น้องครับ มันแปลกจังนะลูกระเบิดถึงไม่ระเบิดแต่โอ่งที่อยู่หน้าระเบิดอยู่ครบพี่น้องครับ ไม่เป็นอะไรเลยโอ่งครับ แสดงว่าโอ่งนี่มันเหนียวว่ะ เอามาไว้ที่บ้านสักโอ่งดีกว่าไว้กันลูกระเบิดได้ว่ะ ไอ้ลูกระเบิดเป็นแท่งเหล็กหนักหลายกิโล ผ่านโอ่งไปเสือกโอ่งไม่แตก แล้วก็เราก็ดูสิครับตรงนั้นมันน่าจะมีต้นพริกสัก2 ต้นงามเขียวชอุ่มเลยครับ ทหาร ทูตที่เขาไปดู เขาก็ส่ายหน้าแล้วครับ ผมมาดูคลิปทีหลัง ทหารคนนั้นแหละครับ น่าจะเป็นของแคนาดามึงเห็นมี สัญลักษณ์เหมือนกับประเทศแคนาดาเขาก็มาให้สัมภาษณ์ไอ้เรื่องโอ่งเรื่องระเบิดนี่แหละครับ เขาก็ยังเห็นเหมือนเราเห็นนะ ว่าเวลาลูกระเบิดไปมันไปแบบนี้เหรอ การยิงของ F-16 มันต้องยิงมาจากข้างบนอย่างน้อยมันก็ต้อง45 องศานี่มันนอนเรียบเลยครับพี่น้อง ลูกระเบิดที่ยังไม่ระเบิดนอนเรียบเก่าคลัก <laughs> โอ่งไม่แตก ทหารทูตของประเทศแคนาดาเขาก็ส่ายหัวเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่เขาจะหลอกจะลวงยังไงเนี่ย ผมคิดว่าทหารหาญในหลายประเทศ เขาก็ย่อมรู้ เหมือนกับทหารไทยรู้นั่นแหละครับว่าไอ้นี่โกหกไอ้นี่หลอกลวงอันนั้นจริงอันนั้นไม่จริง ดังนั้นสิ่งที่ประเทศกัมพูชาทำพี่น้องที่เคารพครับ เขาทำเพื่อที่จะหลอกลวงคนกัมพูชาเท่านั้นพี่น้องครับ แต่ว่าการหลอกลวงคนกัมพูชาเพื่อสร้างค่าสร้างคะแนนนิยมให้กับผู้นำประเทศ มันก็กระทบถึงบ้านเราดิครับ สิ่งสำคัญวันนี้ระหว่างไทยกัมพูชามันมาจาก ผู้มีอำนาจในประเทศไทย ที่โกงกินเข้าไปและหนีออกนอกประเทศคือทักษิณชินวัตร เมื่อกี้ผมไปประชุมอยู่กับท่านอาจารย์แก้วสรร อาจารย์แก้วสรรบอกว่าคนพวกนี้มันคนไม่มีชาติ ผมถึงบอกใช่ครับ ไอ้คนที่มันไม่มีชาติเวลามันมีอำนาจ มันเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนไม่เห็นประโยชน์ส่วนรวม เหมือนกับที่อาจารย์หมอเขียวมาบอกทุกวี่ทุกวันนะครับ ความดีกับความชั่วซึ่งผมก็พูดประจำ ดังนั้นพี่น้องครับ ไอ้คนที่มันไม่มีชาติ มันเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม ประเทศกัมพูชาก็เช่นเดียวกันครับพี่น้อง ผู้นำของเขา เอาแต่ผลประโยชน์ส่วนตนตัวเองร่ำรวยมหาศาลญาติพี่น้องครอบครัวอยู่กันอย่างดิบอยู่กันอย่างดีกินอิ่มหมีพีมันแต่ประชาชนของเขายากจนข้นแค้นครับ หาประโยชน์ใส่ตัวหาประโยชน์ใส่ตนหาอำนาจ โกงอำนาจมาไว้กับตัวเองแล้วก็กอบโกยผลประโยชน์เข้าพกเข้าห่อให้กับครอบครัวและญาติพี่น้องวงศาคณาญาตินี่แสดงว่าคนพวกนี้ไม่มีชาติครับพี่น้อง นั่นในกัมพูชาเขายากจนคนแค้นนะครับ ประชาชนของเขาไม่มีงานทำหนีไปทำงานที่นู่นที่นี่เยอะแยะมากมายดูสิครับก่อนจะมีสงครามการปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชา คนกัมพูชายากจนคนแค้นมาหางานทำที่ประเทศไทย เช่นเดียวกันในประเทศไทย ผู้นำ ที่มันมามีอำนาจ มันรักชาติรักประเทศรักประชาชนหรือเปล่า พี่น้องดูดิ ไปดูที่ทักษิณชินวัตรผมก็พูดบ่อยครั้งและก็จะยี่ซ้ำย้ำเตือนทุกวี่ทุกวัน ถ้าทักษิณชินวัตรรักชาติรักประเทศรักประชาชนเขาจะไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมครับพี่น้อง แต่วันนี้เราเล็งเห็นแล้วว่าทักษิณชินวัตร ไม่ได้รักชาติจริง เขาเล็งเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมนี่เขาเรียกว่าคนขายชาติครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ทักษิณชินวัตรพูดตลอดเวลา ว่า ผลประโยชน์ ต้องแบ่งกัน 50-50 ถ้ามีแผ่นดินทับซ้อนกัน ตรงนั้นพี่น้องในอ่าวไทยมีเป็นร้อยล้านล้านนะครับซึ่งนับไม่ถูกรวยมหาศาล อุ๊งอิ๊งเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ใช้คำพูดของพ่อเนี่ย มาพูดเช่นเดียวกัน ว่าถ้าพื้นที่ทับซ้อนกันตรงไหนเธอไม่ยอมฉันไม่ยอมก็แบ่งกัน 50-50 เห็นไหมครับพี่น้อง คนพวกนี้แสวงหาอำนาจ เพื่อต้องเอาอำนาจนี้เลยครับมาโกงประเทศชาติเพื่อความร่ำรวยของครอบครัวตัวเองครับพี่น้อง แล้วเป็นไง วันนี้คลิปหลุดออกมา เทวดาสั่งให้เห็น ผมคิดว่าวันนี้มันถึงวันแล้ว ที่ประชาชนคนไทยตาสว่าง มีการประชุมการปรึกษาหรือกัน ผมบอกว่าพี่น้องครับ วันนี้ถ้ารวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย นัดชุมนุมใหญ่เมื่อไหร่คนมาหลั่งไหลมากกว่าเที่ยวทุกๆครั้งทันทีครับพี่น้องครับ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้น ทำไมผมถึงเชื่อมั่นอย่างนั้นครับ เพราะผมเชื่อ ว่าคนไทยทั่วทั้งประเทศ ตาสว่างครับ ในระยะเวลา 20 ปีเนี่ย บางครั้ง อาจจะลุ่มลุ่มหลงหลงมอมเมามองผิดมองถูก ในกรณีที่ตระกูลชินวัตรขึ้นมาเล่นการเมือง บางคนมองว่าโดนกลั่นแกล้ง บางคนมองว่าไอ้นี่ทำดีแล้ว บางคนมองว่าไอ้นี่รักชาติรักประเทศทำให้ประชาชนดีขึ้นแล้ว มันในระยะเวลา 20 ปีต่างคนต่างมองต่างเห็น บางคนก็มองว่าชั่ว บางคนก็มองว่าเลวบางคนก็มองว่าดีถูกกลั่นแกล้ง แต่พอมาวันนี้คลิปหลุดประชาชนเกินกึ่งหนึ่งหรือค่อนประเทศเขามองเห็นแล้วว่าไอ้นี่มันชั่วจริงครับพี่น้องครับ ชั่วจริงแล้วทำไง คนก็ต้องออกมาไล่สิครับ ไอ้คนที่เคยเชียร์เคยชื่นชมเขาก็เห็นแล้ว ว่าไอ้นี่ใช้ไม่ได้ไอ้นี่ชั่ว ดังนั้นกูไม่อยู่กับมึงแล้วกูต้องออกมาต่อต้านกับคปท.กับพลัง กองทัพธรรมและกับสปสสและรวมพลังแผ่นดินจริงไหมครับพี่น้อง ผมเชื่อมั่นอย่างนั้น ทำไมผมถึงเชื่อมั่นแบบนั้นครับ เพราะพรรคพวกผม พี่น้องผมเพื่อนพวกพ้องผม เมื่อก่อนอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงข้ามกับพี่น้อง แอบไปเชียร์เขาด้วยซ้ำไป แต่หลังๆคนพวกนี้โทรมาหาผมว่าธนาวุฒิสิ่งที่คุณทำคุณเดินถูกต้องคุณรักประเทศไทยคุณอยู่ควายธรรมะแล้วคุณจะต้องทำลายอัปรีจันไรออกไปจากประเทศไทยอย่างแน่นอนครับตบมือให้ตัวเองด้วยครับ นั่นที่ดูทีวีอยู่ทั้งบ้านตบมือให้ตัวเองด้วยครับอย่านั่งเฉยๆนั่นผมมองเห็นถึงนั่งดูทีวีดูไลฟ์สดอยู่นะ ดังนั้นพี่น้องครับ ผมเชื่อมั่น ตั้งแต่นี้ต่อไปพี่น้องเชื่อผมเถอะ ผมเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทย ผมเชื่อพระสยามเทวาธิราช ท่านไม่ทิ้งประเทศไทย ท่านไม่ทิ้งคนไทย แต่ท่านจะถีบทิ้งคนอัปรีจันไรออกไปจากอำนาจประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ ทำไมผมพูดอย่างนี้ พี่น้องครับ คดีความ คลิปหลุดปุ๊บสวไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญออกมาดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บรับเรื่องไว้ สั่งให้นายกแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ พอสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เขาก็15 วันต้องส่งคำชี้แจง นายกแพทองธารในขณะที่ศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ไปขอยืดเวลา ศาลให้15 วัน ครั้งแรกศาลให้15 วันนะ พอไปอีกครั้งขออีก15 วันศาลไม่ให้แล้ว15 วันศาลให้แค่7 วันวันที่4ไงครับพี่น้องที่ผ่านมา พี่น้องที่เคารพครับ คนเรา อุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีเนี่ย ถ้ารู้ว่าทำถูกแล้ว ในขณะที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ถ้ามึงรู้ว่ามึงทำถูกมึงจะไปเลื่อนศาลทำหอกพ่อทำไมวะ ทำไมต้องไปยื่น ศาลอ่ะขอยืดเวลาล่ะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณทำถูกอ่ะ คุณทำถูกต้องแล้วใช้เทคนิคการเจรจาอย่างที่แถลงไปกับศาลอ่ะ ถ้าคุณบอกฉันทำถูกต้องฉันไม่ได้อะไรไม่ประเทศไทยไม่เสียหาย แล้วมึงไปขอยืดอายุเลื่อนศาลทำไมว่าตั้ง2 ครั้ง2 หนนะ ถ้าทำถูกแล้วอ่ะในขณะที่เขาสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นี่แสดงว่าอุ๊งอิ๊งรู้ครับพี่น้องว่า เขาทำผิดอย่างมหันต์ ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประยักษ์ ต่อต้าน ทหารให้ผลักไสให้เป็นฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับ นี่แหละครับ เป็นสิ่งหนึ่ง ที่ประชาชนถึงวันจะมีชัยชนะเพราะอะไรครับ พี่น้องต่อต้านทักษิณมา20 กว่าปีใช่ไหมครับ ตั้งแต่ปี48นี่คือปี68แล้ว แล้วทักษิณชินวัตร เขาศาลสั่งให้ไม่ต้องเล่นการเมืองทำอะไรก็ไม่ได้ไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองก็ไม่ได้ ยุ่งเหยิงก็ไม่ได้ครอบงำก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้น แต่เสือกไปครอบงำพรรคครอบงำนายก ก็ดูที่ประเทศนี้ก็อยู่ได้แต่ไม่เป็นไร ในขณะที่พี่น้องประชาชนต่อต้านมา20 ปีทักษิณมีลูกรักหนึ่งคนชื่อว่าแพทองธาร เอาแพทองธารมาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยการสนับสนุนของทักษิณชินวัตร นี่คือลูกรักหัวแก้วหัวแหวนพี่น้อง ถ้าแพทองธารหลุดลอยไปจากอำนาจนี้ทักษิณเขาจะยืนหยัดอยู่ได้ไหมครับสำหรับประเทศไทย นี่แหละครับเป็นชัยชนะของพี่น้องประชาชนที่เราพอจะเล็งเห็น แต่พี่น้องครับ ประเทศนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ พี่น้องเห็นไหมครับคราวหนึ่ง มันมีถุงขนม ที่ไปตั้งอยู่ในศาล แล้วสุดท้ายคนที่เอาไปวางไว้เป็นทนายความ ถูกศาล บอกว่าละเมิดศาล แล้วก็ติดคุกหรือยังไงก็ไม่รู้ สุดท้ายคนคนนี้ เศรษฐาเขาจะตั้งเป็นรัฐมนตรี พอตั้งเป็นรัฐมนตรีปั๊บ มีคนไปร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าเศรษฐาผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงในขณะที่ตั้งทนายที่เอาถุงขนมปังไปให้ในศาลและศาลไม่ได้เอานะครับ สุดท้ายเศรษฐาก็ต้องหลุดไปจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเห็นไหมครับพี่น้องเกิดขึ้นมาแล้ว ดังนั้นไอ้ถุงขนมเหล่านี้ มันอาจจะไม่ใช่เป็นถุงขนมเล็กๆต่อไปอาจจะเป็นกระสอบทรายอาจจะเป็นถุงปุ๋ยหรืออาจจะทุกรถกระบะก็เป็นไปได้ครับพี่น้องครับ เราก็อย่านิ่งนอนใจคอยสืบเสาะคอยเสาะแสวงหาคอยดูครับเพราะเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันปิดกันไม่มิดครับ ต่อให้คุณทุกรถ10 ล้อเงินเต็มรถเอาไปให้คนก็มองเห็นครับพี่น้องครับ แต่ว่าเราอย่านิ่งนอนใจครับ ถุงขนมไปแล้ว ต่อไปจะเป็นถุงปุ๋ยถุงทรายทุกใส่รถกระบะรถ10 ล้อก็ช่าง แต่ผมได้ข่าวครับพี่น้องครับ ว่าไม่ต่ำจาก 2,500 กิโล ที่มันว่อนไปตรงนั้นทีไปตรงโน้นทีไปตรงนี้ทีแต่ยังเจาะไม่ได้ว่าจะเอาไปให้ใครครับ ตั้งเตรียมไว้แล้ว ทำทุกวี่ทุกวันดังนั้นพี่น้องครับมันก็เข้ามาในสิ่งที่ผมพูดตอนแรก ว่าคนพวกนี้มันไม่ได้รักชาติ มันไม่ได้รักประเทศ มันรักตัวเองกับครอบครัวเพื่อแสวงหาอำนาจแล้วมาแสวงหากำไรเข้าพกเข้าห่อให้กับครอบครัวและตัวเองครับทักษิณชินวัตรครับพี่น้องครับ พี่เห็นไหมครับมันก็ออกมาแบบนี้ดังนั้น ทักษิณชินวัตร พี่น้องเห็น ว่าเขาโกงแบบไหนคอร์รัปชันอย่างไรซึ่งคำนี้ผมพูดไปไม่มีติดคุกครับ จะติดคุกได้ยังไงอ่ะ เพราะสิ่งที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เขาตัดสินให้ทักษิณติดคุกก็มาจากคดีคอร์รัปชันนี่แหละครับ และคอร์รัปชันก็คือโกง โกงก็คือคอร์รัปชันคอร์รัปชันก็คือโกงแล้วเราบอกว่ามึงโกงมึงจะกล้าเถียงกูไหม ไม่กล้าหรอกครับเพราะในขณะที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตัดสินให้ทักษิณติดคุกนั้น ทักษิณชินวัตรได้ขอพระราชทานอภัยโทษ แล้วคุณได้เขียนไว้อย่างชัดเจนว่า ยอมรับในการตัดสิน สำนึกแล้วในการกระทำจึงขอพระราชทานอภัยโทษ เห็นไหมครับ เขายอมรับว่าเขาโกงแล้วพอเราพูดว่าโกงมึงบอกว่าโกงพ่อพ่อมึงนั่นแหละโกงอุ๊งอิ๊ง ดังนั้นพี่น้องที่เคารพ เราจึงต้องมาจบกันใน ปีนี้หรือปีถัดไปผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าการล่มสลายของทักษิณชินวัตรของพรรคเพื่อไทย มันเริ่ม สลายแล้ว แต่มันยังจะไม่หมดไปทีเดียวมันค่อยๆสลายสลายไปสลายไปพี่น้องครับ ทำไมทักษิณชินวัตร จึงแม่แพทองธารลาออกหลังจากคลิป หลุดแล้วครับ เพราะเขาไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคนในพรรคเพื่อไทย คนในพรรคร่วมรัฐบาลเขายังยืนหยัดและยังสนับสนุนให้คนในพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่ ทักษิณชินวัตรและคณะเขาก็เลยไปพูดคุยทุกพรรค ไปพูดจาปราศัยพูดคุยทุกพรรคแม้แต่รบกันที่ปะทะกันที่เขตชายแดนไทยกัมพูชา วันนั้นทักษิณชินวัตรยังไปพบปะกับพรรคร่วมเลยจำได้ไหมพี่น้อง ยังไปแอบกินไวน์กันเลย ยังไปยืนหยัดยืนยันว่าเราจะต้องอยู่กันไปถึงแม้จะเลือกตั้งใหม่เราจะต้องจับมือกันอย่างเหนียวแน่นต่อไปเห็นไหมนี่คือทักษิณชินวัตรวางแผนไว้เพื่อที่จะเลือกตั้งครั้งหน้า แต่ครั้งนี้มึงเอาให้รอดก่อนเถอะทักษิณชินวัตร อย่าเพิ่งมองไปข้างหน้าเอาครั้งนี้ก่อน อุ๊งอิ๊งผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ ว่าไม่มั่นใจ เรื่องศาลรัฐธรรมนูญว่าจะตัดสินเป็นบวกหรือเป็นลบ ไม่มั่นใจครับถ้ามั่นใจถ้าอุ๊งอิ๊งมั่นใจพรรคเพื่อไทยมั่นใจเขาเดินไปแล้วครับ ไม่ยื้อซื้อเวลา ปุ๊บให้ศาลตัดสินเร็วไวเพราะตัวเองหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ขณะนี้พรรคเพื่อไทยทักษิณอุ๊งอิ๊งไม่มั่นใจในคดีที่ตัวเองคุยกับฮุนเซน ส่วนตัวประชาชนรู้แล้วครับ ว่าพูดแบบนี้ผิดจริยธรรมไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจน ทำลายความมั่นคงของชาติอย่างเห็นได้ชัด แต่พี่น้องครับมันก็มีหลายอย่างที่จะต้องทำให้ คนพวกนี้อยู่ได้ต่อไป แต่ผมเชื่อมั่นเหลือเกินครับในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยเชื่อมั่นเหลือเกินครับกับคำทำนายของโหราศาสตร์ว่ายุคนี้มันจะเจริญรุ่งเรืองไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมดังนั้นคนที่ไม่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมมันจะต้องบรรลัยในที่สุดครับพี่น้อง ผมเชื่อมั่นของผมแบบนี้ แต่จะเกิดยังไงก็ช่างครับ เราจะต้องอยู่เราจะต้องสู้และเราจะต้องเดินกันต่อไป เรื่องประเทศไทยมันเป็นเรื่องของประชาชน เรื่องทหารเราต้องให้กำลังใจ ส่วนเรื่องรัฐบาลอัปรีจันไรเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่ขึ้นออกมาไล่มันออกไปครับ ต้องยืนหยัด ต้องสู้และอยู่ไปด้วยกันเราเห็นแล้วนี่ว่าปัญหามันมาจากตระกูลชินวัตรใช่ไหม ในระยะ 20 ปีที่ผ่านมามาจากตรงนี้แทบทั้งสิ้นครับ ทักษิณชินวัตรเขาแสวงหาอำนาจ แสวงหาอำนาจและหาโอกาสโกงกินประเทศไทยนะ เรื่องใหญ่คือเรื่องอ่าวไทยอย่างที่ผมเห็นนะ และบอกกับพี่น้องเลยว่า ชัดเจนสงครามเกิดขึ้นก็เพราะ คลิป สงครามเกิดขึ้นก็เพราะทักษิณกับฮุนชิน กับฮุนเซน ในประเทศกัมพูชา และทักษิณชินวัตรไม่ได้รักชาติไม่ได้รักประชาชนไม่ได้รักประเทศไทยเหมือนประชาชนคนไทยรักชาติรักประเทศไทยและต้องการให้อธิปไตยไม่มีใครมารุกรานในแผ่นดินไทยครับ นี่คือคนไทยครับ ดังนั้นพี่น้องครับ เขาจะนัดกันวันไหนเดี๋ยวเขาจะแถลงข่าว จะชุมนุมเล็ก ชุมนุมใหญ่ชุมนุมขนาดไหนมาได้มามาไม่ได้ก็ไม่ต้องมาแต่ถ้าได้มายิ่งดีครับ จะชุมนุมกันวันไหนมาครับ เวลามาชุมนุมเล็กชุมนุมใหญ่มาได้มาเร็วๆนี้แหละครับจะต้องมีการชุมนุมนัดแนะกับพี่น้องประชาชน เรามีแต่พลัง แต่เรายังไม่มีอำนาจ พลังประชาชน สู้กับคนหน้าด้านมันก็เหนื่อยนะครับ มันหน้าด้านเราต้องด้านกว่ามัน มันด้านชั่วเราต้องด้านดีดีเป็นทั้งประเทศเลยครับพี่น้องครับ ให้รู้กันไปว่า ความชั่วร้ายกับความดีอะไรมันจะยืนหยัดอยู่กันต่อไป ดังนั้น เราด้านดีครับพี่น้อง ด้านดีสู้กับด้านชั่วดูที่ว่าประเทศนี้จะเอาคนชั่วมาอยู่ต่อไปหรือจะให้ประเทศเอาคนที่ดีกว่าชนะความชั่วให้มันหมดไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับ